มาดูเซ็นเซอร์กล้องบนโทรศัพท์มือถือนะครับแบรนด์น้องใหม่ LYTIA นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของ Sony นะครับไม่รู้ว่าทำมาแข่งกับ Sony IMX เดิมหรือจะมาแทนที่เลยแต่วันนี้เขาเปิดตัวเซ็นเซอร์กล้องถึง 5 รุ่นด้วยกันไปดูรายละเอียดกันครับ หน่วยงานของ Sony นะครับที่มีตัวย่อว่า SSS นะครับย่อมาจาก Sony Semiconductor Solution นะครับ แม่ชื่อเท่นะ SSS ตอง S <laughs> แต่เดิมเนี่ยเขาก็ทำเซ็นเซอร์กล้องนะครับเข้ามาในธุรกิจบนเซ็นเซอร์กล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยตั้งแต่ปี 2003 นะฮะหรือว่า 2546 ในบ้านเรานะครับ ทำมาเนี่ยถ้านับปีนี้นะครับ ก็คือปี 2023 ก็น่าจะครบ 20 ปีแล้วสำหรับธุรกิจของเซ็นเซอร์กล้องบนโทรศัพท์มือถือของ Sony นะครับหลายคนรู้จักกันดีเซ็นเซอร์ IMX รุ่นนู้นรุ่นนี้นะครับสร้างชื่อเสียงมามากมายนะครับก็ ก่อนที่จะครบ 20 ปีเมื่อประมาณเดือนกันยายนปี 2022 ที่ผ่านมานะครับเขาก็เปิดตัวแบรนด์นี้ครับชื่อว่าแบรนด์ LYTIA LYTIA เนี่ยย่อมาจากกลุ่มดาวไลรานะครับที่เราสามารถมองเห็นได้เขาบอกว่าเราสามารถมองเห็นกลุ่มดาวนี้บนท้องฟ้าได้เพราะจริงๆแล้วกลุ่มดาวไลราเนี่ยไม่ได้ส่องสว่างมากนักแต่มันมีดาวอยู่ดวงหนึ่งครับที่เรียกว่าดาวเวกาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับกลุ่มดาวไลล่าเลยแต่อยู่ด้านหลังแล้วมันสว่างมากๆมันเลยส่องมาแล้วก็เห็นดาวไลล่าไปด้วยนะครับก็ คำว่า LY เนี่ยก็มาจากไลล่าแล้วก็มาจากคำว่า light นะครับเป็นแสลงมานะครับแล้วก็มาใส่คำว่าเทียตอนท้ายเป็นชื่อแบรนด์ใหม่ ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่า Sony เนี่ยจะเลิกทำ Sony IMX แล้วก็หันมาเชียร์เป็นแบรนด์ LYTIA เดิมเลยหรือเปล่านะฮะซึ่งตอนนี้เรายังไม่แน่ชัดเรื่องนี้นะครับผมก็ยังงงๆอยู่ว่าสร้างชื่อเสียงมา 20 ปีเต็มอยู่ดีๆเปลี่ยนชื่อ เพื่ออะไร <laughs> อุตส่าห์สร้างชื่อเสียงมาอยู่ดีๆจะทิ้งชื่อนั้นไปมันก็ดูแปลกๆหรือ Sony อาจจะทำให้ ตระกูล IMX อาจจะเป็นแบรนด์แบบพรีเมียมมือถือไหนใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX นะครับก็อาจจะเป็นพรีเมียมขึ้นไปดันแบรนด์เดิมให้สูงขึ้นไปแล้วมีแบรนด์ลูกอย่าง LYTIA เข้ามาอย่างเงี้ยค่อยน่าฟังหน่อย ล่าสุดใน LYTIA เนี่ยเปิด เซ็นเซอร์กล้องนะครับเป็นรุ่นที่มีความละเอียด50ล้านทั้ง5รุ่นนี้เลยออกมา5รุ่นย่อยนะครับนะฮะเขาเปิดมาเลยเราไปดูสเปคดีกว่าว่าเขาวางตลาดของ LYTIA ไว้ในระดับไหนนะครับตัวบนสุดนะฮะ5รุ่นตัวบนสุดชื่อว่า LYT 900 ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ระดับ high-end เลยนะครับมีขนาด1นิ้วความละเอียด50ล้านพิกเซลเหมาะสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปๆที่เป็นเรือธงนะครับก็มีขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ถึง1นิ้วนั่นเองรุ่นรองลงมาคือ LYT 800 นะครับตัวนี้เป็นขนาด1ส่วน 1.4 นิ้วความละเอียดสูงนิดนึงโผล่เข้ามานิดนึงเป็น53ล้านพิกเซลมี เซนเซอร์ขนาดใกล้เคียง 1 นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีพิกเซลทรานซิสเตอร์2ชั้นนะฮะทำให้เกิดความอิ่มตัวของภาพนะฮะมีสีสันสวยงาม ตัวรองลงมาอีกคือ LYT 700 นะครับ ตัวนี้ก็ขนาดเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง1ส่วน 1.56 นิ้วนะครับ เน้นที่โทรศัพท์มือถือบางเบาแต่ต้องการการถ่ายภาพที่ยังมีคุณภาพสูงอยู่ รองลงมาอีกอันดับ 4 LYT 600 ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ครึ่งนิ้วเลย1ส่วน2นิ้วนะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเป็นเซ็นเซอร์สำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นราคาไม่แพงระดับกลางโดยที่ยังมีคุณสมบัติพิเศษก็คือเป็น All Pixel Auto Focus ก็คือสามารถโฟกัสได้อย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วอยู่นะครับปิดท้ายด้วยเซ็นเซอร์ระดับล่างๆเลยนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้กับกล้องหน้าก็ได้นะครับในบางรุ่นนะครับก็คือ LYT 500 ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ขนาดจิ๋วเลยนะครับ 0.6 ไมครอนแล้วก็มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลปรับแต่งมาเพื่อให้เป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องเซลฟี่โดยเฉพาะนะครับยังไม่มีรายละเอียดว่าเซ็นเซอร์เหล่านี้จะมาในระดับราคาไหนแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็มีตั้งแต่รุ่นท็อปเลยนะ หรือ Sony จะแบ่งตลาดเป็น2 tier แบ่งเป็น2แบรนด์แล้วก็แข่งกันเองนะฮะถ้าเป็นสไตล์ของบริษัทใหญ่ๆอย่าง Sony เนี่ยโอเคอาจจะออกแบรนด์ลูกออกมาแล้วมาแข่งเพื่อให้ก่อให้เกิดการพัฒนาครับคือสุดท้ายแล้วแข่งกันไปแข่งกันมาที่1ที่2ก็เป็นในเครือเดียวกันยังไงก็คุ้มค่านะฮะดีกว่าไปแข่งกับคู่แข่งแพ้เขาก็ตกอันดับนะฮะชนะเขามาได้ก็โดนเขาไล่หลังนี่นะฮะมีตัวกันดีกว่ายังก็แข่ง F1 <laughs> ก็ต้องรอดูครับว่ามือถือที่จะผลิตในช่วงครึ่งหลังของปี 2023 นี้นะครับจะมีเจ้าไหนเอาเซ็นเซอร์ที่เป็นของ LYTIA มาใช้บ้างนะครับถึงตอนนั้นเรามารีวิวโทรศัพท์มือถือหลายๆรุ่นกันเราอาจจะได้เจอเซ็นเซอร์ตัวนี้บ้างนะครับคุ้นชื่อกันได้เลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะยี่ห้ออะไรล่ะเซ็นเซอร์กล้อง LYTIA เขาคือ Sony นี่แหละแต่แปลงร่างมาเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
ล้ำหน้าโชว์